พี่น้อง ซื้อชีสต่างๆพี่น้องซื้อชีสต่างๆนี่นะคะ Swiss cheese นะคะ มัสดัมนะคะเพื่อนๆ มัสดัมนะคะจากฮอลแลนด์นะคะ นี่นะ Swiss cheese นะคะเพื่อน นี่ Swiss cheese ด้วยพี่น้อง Swiss cheese นี่นะ ถั่วงอกบ่ค่อยสดปานใดพี่น้อง pumpkin นะคะฟักทองนะคะ ผักชี ไทยนะคะนี่บักแตงโมบักแตงโมสามีชอบนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่เนาะ มุมต่างๆพี่น้องมุมต่างๆ ให้เบิ่งให้เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่งหัวปลาก่อนพี่น้องให้เบิ่งหัวปลา ชอบกินหัวปลานะคะเพื่อน นี่พี่น้องหัวปลานะคะ หัวปลาแซลมอนนะคะหัวละ กิโลละ8 เหรียญเด้อพี่น้องหัวปลานะเพื่อน พออยากกินหัวปลาพี่น้องเนี่ยส่วนกุ้งต่างๆนั้นเพื่อน อันนี้นะฮะ34 เหรียญต่อกิโลนะฮะเพื่อน Can I have two head salmon? Two salmon head? Two? Yes. แม่นเพื่อน เอาสองหัวนะฮะเพื่อน มันนั่นกิโลหนึ่งเด้พี่น้องนี่นะ บ่ฮอดกิโลดอกพี่น้อง อันนี้800 กรัมนะคะเพื่อน800 กรัมพี่น้อง บ่ฮอด8 เหรียญดอกพี่น้อง ซื้อไปเราชอบกินหัวปลาจะเอาไปต้มยำพี่น้องนี่นะส่วนเนื้อปลาแซลมอนเนี่ย No thanks. Thank you. พี่น้องได้แล้วได้แล้ว พี่น้องของพี่ใบก็ได้หัวปลานะคะเพื่อน ย่างเบิ่งก่อนย่างเบิ่งก่อน นี่นะเพื่อน ปลาแซลมอนสดนะคะเพื่อน มันเส้นใหญ่โพด มีมากมายมากมายนะคะเพื่อนนี่ กุ้งสดนะที่แกะไว้แล้วนะก็มีนะเพื่อน นี่แซลมอนสดต่างๆพี่น้อง เดี๋ยวเราเอา smoked salmon นะคะสามีชอบกิน smoked salmon นะคะเพื่อนเนาะ แกชอบกินนะ เพื่อน smoked salmon นะคะทุกคนนี่เนาะ หมดอายุวันที่12นะคะ มีนานะคะเพื่อนเราเอานี่นะคะเพื่อน เวลาเราซื้อของสดนั้นเพื่อนดูวันหมดอายุด้วยเด้อพี่น้อง